ก็โอ้เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
108ไปเลยนะ
ใช่ ธีมก็108 <laughs> นี่ไงเดี๋ยวคุณผู้ฟังเขาก็ช่วยคิด
เนาะใช่ไหม
คุณผู้ฟังนี่แบบสุดยอดอยู่แล้ว
สุดยอดอยู่แล้ว
นะคะอันนึง <laughs> ทำไม
เปล่า ไม่กล้าเลยอ่ะคือผู้ฟังส่งแนะนำธีมเพลงมาบอกว่าธีมเพลงนี้สิดีเจแคนเห็นหน้าดีเจแคนแล้วอยากฟังเพลงอะไร
<laughs>
<laughs> น่าลองไหมเนี่ย
คุณลองดูก็ได้นะไม่เสียหายอะไร
เอออ่ะ
ลองดูสิ <laughs>
ลองดู อ่ะ วันนี้
หรือถ้าเกิดว่าใครที่ฟังอยู่ยังแบบเอ๊ะหน้าตาดีเจแคทยังไงเข้ามาที่แอปพลิเคชัน A-Time ออนไลน์ก็ได้
อ่ะลองดูครับ
กล้องเนี่ยชัดแจ๋วเลยนะ
ใช่กล้องเราชัดแจ๋วนะฮะอ่ะอยากให้เข้ามาดูอยากให้เข้ามาดูนะฮะ
<laughs> ดูนะเข้ามานะเข้ามาปุ๊บออกไม่ได้นะ
เราคิดธีม ออกไม่ได้นะ
<laughs> เข้ามาแล้วเข้ามาเลย
ใช่ห้ามออกนะฮะ
ห้ามออก
อ่ะลองคิดมากันหน่อยนะ
แต่ว่าตอนนี้ดีเจเดนคิดหนักนะ
คิดหนักว่าจะมีเพลงอะไรบ้างเนี่ยแหละ
<laughs> ดิฉันว่าเยอะอ่ะ
เนาะเนาะเนาะให้เหตุผลมาด้วยคุณผู้ฟัง
<laughs> ยังจะอยากอ่านเหตุผลเด็ก <laughs> เดี๋ยวรอติดตามนะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าว่ากันต่อค่ะ
โอเค ครับ
ดีเจแคน
ธีมเพลงวันนี้เป็นครั้งที่ท้าทายสำหรับดีเจแคนมากๆคุณผู้ฟังหลายคนบอกว่ายังฟังไม่ทันว่าตกลงแล้วเนี่ยมี ธีมเพลงอะไรใช่ไหมครับธีมเพลงวันนี้ก็คือเห็นหน้าดีเจแคนแล้ว นึกถึงเพลงอะไรอยากฟังเพลงอะไรส่งมาหน่อยละกันนะครับเรามาดูซิว่าวันนี้ไอ้หน้าดีเจแคนเนี่ยเราจะมีเพลงอะไรให้ได้ฟังกันบ้างแต่สำหรับดีเจแคนเลือกเพลงนี้ให้ตัวเอง พี่ไม่หล่อลวงนะจ๊ะ แม่คุณฟังตอนนี้ดีเจแคนยิ้มแก้มปริแล้วแหละนะแต่ละเพลงที่ส่งมานี่คือแบบอุ๊ยดีๆทั้งนั้นเลย <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากครับก็มีคนบอกว่าเฮ้ยธีมนี้ก็ challenge ตัวเองเหมือนกันนะไม่รู้ว่าสิ่งที่เจอคืออะไรแต่ว่าวันนี้รู้สึกประทับใจครับขอบคุณทุกคนมากๆน่ารักที่สุดเลย
Chilling track.
ผ่านมาหลายเพลงแล้วนะฮะสำหรับธีมเพลงของเราวันนี้ก็คือเห็นหน้าดีเจแคนแล้วนึกถึงเพลงอะไร ชื่นใจนะฮะคุณผู้ฟังบอกว่ามีแต่เพลงจีบดีเจนะคะดีเจควรภูมิใจเนาะใช่ไหมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็สบายใจที่จะเปิดต่อไปนะฮะมีหนึ่งเพลงขอมาตั้งแต่ต้นชั่วโมงเลยนะครับพอบอกธีมเพลงไป ก็อยากจะเป็นอากาศบริสุทธิ์ให้กับทุกคนเหมือนกัน <laughs>